เจ็ดความไม่เห็นชอบในโลกอนิเมะ <laughs> เรื่องราวที่จะเล่าต่อจากนี้ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าไม่ได้เรียงตามลำดับเหตุการณ์แต่อย่างใด เป็นเพียงการนำมาเล่าให้ฟังเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น ขอให้มีความสุขในการรับชมครับ <laughs> เรื่องแรก ลูฟี่และอุซปจากเรื่อง วันพีซ หลังจากที่ลงมาจากเกาะแห่งท้องฟ้า กลุ่มหมวกฟางก็มุ่งหน้าสู่เกาะวอเตอร์เซเว่นเพื่อจัดการซ่อมเรือโกอิงเมรี่ที่ได้รับความเสียหาย แต่ว่าช่างซ่อมเรือไม่สามารถซ่อมได้แล้ว แมรี่ได้รับความเสียหายมากจนเกินไป ไม่สามารถแล่นต่อได้อีก เมื่อลูฟี่กลับมาที่เรือ ก็ตัดสินใจว่าจะหาเรือใหม่ และทิ้งแมรี่ไว้ที่นี่ อุซปเมื่อได้ยินเรื่องนี้เข้าก็ไม่เห็นชอบ ที่จะทิ้งเพื่อนที่ป่วยไว้ข้างหลังแบบนี้ ทั้งสองทะเลาะกันจนถึงขั้นแตกหัก อุซปขอลาออกจากสสพรรคหมวกฟาง จากนั้นก็มาถามใส่เดี่ยวกับลูฟี่ในวันรุ่งขึ้น ฉากนี้เพื่อนๆคนไหนดูแล้วน้ำตาไหล คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เรื่องที่สอง โกคูและจิเรน จากเรื่องดราก้อนบอลซูเปอร์ โกคูได้มีโอกาสสนิทกับท่านเซนโอ ซึ่งเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทุกจักรวาล มีความสามารถพิเศษในการลบจักรวาลทิ้งได้ทั้งจักรวาล แต่แล้วโกคูของเราก็คิดพิเรนอะไรไม่รู้ อยากจะใส่เดี่ยวกับคนที่แกร่งๆ คราวนี้ไม่ได้เดี่ยวนะครับ มากันเป็นหมู่คณะเลย ท่านเซนโอได้จัดศึกชิงเจ้ายุทธภพทุกจักรวาลขึ้น กติกาก็คือ ทุกจักรวาลจะต้องไปรวบรวมนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนั้นๆ มาต่อสู้กันเป็นทีม แต่หากว่าทีมไหนแพ้การแข่งขัน จะต้องถูกลบทิ้งทั้งจักรวาลทันที จิเรนที่อาศัยอยู่ต่างจากจักรวาลของโงกุล หรือโกคูนั่นแหละ เมื่อได้ยินแบบนี้ก็ไม่เห็นชอบ กับความเอาแต่ใจของโกคูที่ทำให้ทุกจักรวาลที่ไม่รู้เรื่องจะต้องเดือดร้อนไปด้วย ระหว่างการต่อสู้นั้น เราจะได้เห็นดีลลับ ระหว่างโกคูและฟรีเซอร์ ดาวร้ายตลอดกาล ลูกรักของอาจารย์โทริยามะ ต่อสู้กันนี่ต้องบอกว่ามันมากๆเลยฮะ พลังคลื่นเต่าเย้ย เรื่องที่สาม คุราปิก้าและเลโอริโอจาก Hunter Hunter การทดสอบฮันเตอร์ด่านแรก ระหว่างที่กรรมการกำลังถามเลโอริโอถึงเหตุผลที่มาสอบฮันเตอร์ คุราปิก้าก็แทรกขึ้นมาด้วยเหตุผลของตัวเองเฉยเลย แถมเรียกชื่อเลโอริโอห้วนๆซะด้วย แบบนี้เลโอริโอก็ไม่เห็นชอบสิครับ เฮ้ย มาเรียกชื่อกันห้วนๆอย่างนี้ได้ยังไง เรียกคุณด้วยสิ หลังจากนั้นก็มีการท้ากันใส่เดี่ยวเกิดขึ้น ส่วนกรงดออกเสียง เรื่องที่สี่ ชิมุระดันโซและซารุทบิฮิรุเซนจากเรื่องนารูโตะ เมื่อฮิรุเซนซึ่งตอนนั้นดำรงตำแหน่งโฮคาเงะของหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระได้ทราบข่าวการคิดก่อกบฏของตระกูลอุจิวะหรืออุจิฮะ มันมันอ่านว่าอะไรวะ ผมจะเรียกอุจิฮะแล้วกันช่างมันเถอะ ฮิรุเซนเลือกที่จะใช้วิธีประนอมกับตระกูลอุจิฮะแต่ดันโซนั้นไม่เห็นชอบจึงสั่งให้อุจิฮะอิทาจิล้างบางตระกูลตัวเองซะเวลาผ่านมาหลายปีเปลี่ยนผ่านโฮคาเงะหลายรุ่นจนกระทั่งมาถึงคราวของดันโซที่ได้ขึ้นมาบริหารบ้านเมืองโดยเสียงโหวตจากสวหรือผู้อาวุโสของโคโนฮะจากนั้นโคโนฮะงาคุเระได้เข้าสู่ยุคของเผด็จการ
นะผมรักหมู่บ้านผมแบบนี้แหละนะผมไม่ทำแล้วใครจะทำ ผมจะเป็นแบบนี้เป็นครั้งนี้แบบนี้ โอเคนะ
เรื่องที่ห้า ซาเนมิกับทันจิโร่ จากเรื่องดาบพิฆาตอสูร โดยพิฆาตอสูรรับรู้ว่าเนซึโกะน้องสาวของทันจิโร่นั้นเป็นอสูร แต่ทันจิโร่ ยืนยันว่าน้องสาวอยู่ฝ่ายมนุษย์และช่วยปกป้องมนุษย์จากเหล่าอสูร ซาเนมิหนึ่งในเสาหลักของหน่วยพิฆาตอสูรนั้นไม่เห็นชอบ ที่จะให้เนซึโกะเข้าร่วมหน่วยพิฆาตอสูร เลยพิสูจน์โดยการเอาดาบกรีดแขนตัวเองให้เลือดหยดลงไปในกล่องที่มีเนซึโกะอยู่ข้างใน เพื่อให้กลิ่นเลือดนั้นทำให้เนซึโกะเก็บทรงไม่อยู่ทันจิโร่ที่มองอยู่โกรธมากเลยจัด headbutt ใส่ซาเนมิไปหนึ่งดอก ต้องบอกเลยว่าติดคลิ เรื่องที่หก ศากยมุนีกับเหล่าทวยเทพจากเรื่องมหาศึกคนชนเทพ ศึกการต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับเหล่าทวยเทพ เมื่อเหล่าทวยเทพมีความเห็นว่ามนุษยชาตินั้นชอบเห็นต่าง ดูหมิ่นพระเจ้า ก้าวร้าว นู่นนี่นั่นจึงอยากจะล้างเผ่าพันธุ์มนุษยชาติแต่ฝ่ายมนุษย์นั้นยังได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองว่ายังมีคุณค่าพอที่จะอยู่ต่อ เหล่าทวยเทพจึงจัดการประลอง
ประลองอีกแล้วเหรอ
ระหว่างมนุษย์กับเทพขึ้นในศึกที่มีชื่อว่าแร็กนาร็อกแต่แล้วศากยมุนี หนึ่งในทวยเทพที่ไม่เห็นด้วยกับการล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ไม่เห็นชอบสิ่งนี้เช่นกันจึงย้ายฝั่งจากเหล่าทวยเทพมาอยู่ฝ่ายมนุษย์พร้อมคำพูดเท่ๆที่ว่า เราจะสู้ให้กับฝ่ายมนุษย์จบไหม เรื่องที่เจ็ด อุราเมชิยูสุเกะและโยมิจากเรื่องคนเก่งฟ้าประทาน ในโลกปีศาจหลังจากที่ไรเซนราชาปีศาจคนก่อนได้ตายไปก็ต้องมีคนใหม่ขึ้นมาแทนเหล่าปีศาจแบ่งเป็นสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่กินมนุษย์และฝ่ายมังสวิรัติหรือไม่กินมนุษย์นั่นเองเจตนารมณ์ที่อยากจะให้เหล่าปีศาจเลิกกินมนุษย์ของไลเซนได้ถูกส่งมาที่ยูสุเกะผู้เป็นลูกชาย แต่ก็มีหลายฝ่ายไม่เห็นชอบ จึงทำให้เกิดการประลองในโลกปีศาจขึ้น
ยังจะประลองอีกเหรอสามรอบแล้วนะไฟ
โดยให้เหล่าปีศาจมาต่อสู้กันแบบตัวต่อตัวเพื่อชิงตำแหน่งราชาปีศาจ ซึ่งใครจะลงสมัครก็ได้ ชนิดที่ว่า walk in กันเข้ามาได้เลยล่ะ โยมิกับยูสุเกะได้ผ่านเข้ารอบมาเจอกัน ทั้งสองสู้กันอย่างเมามัน ผลออกมาก็คือยูสุเกะลงไปกองกับพื้นแล้วแพ้ไป โยมิผ่านเข้ารอบไป แต่ด้วยสู้กับยูสุเกะจนหมดแรง จึงไปได้ไม่ไกลถึงรอบชิง สุดท้ายเอ็นคิผ่านเข้ารอบมาแบบม้ามืดและได้เป็นนายก ไม่ใช่สิ ราชาปีศาจแทน เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เป็นเพียงการหยิบบางเหตุการณ์มาเล่าสู่กันฟังให้สนุกสนาน หากว่าเพื่อนๆมีเหตุการณ์ไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงแล้วก็ ก็มาคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะครับ และหากว่าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ และ Subscribe ช่องนี้เอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เช่นกันครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อน นอนหลับฝันดี มีความสุขกันทุกคนนะครับ <laughs>